สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถเก๋งนะคะใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ เจ้า Honda นะคะ มีทั้ง Honda Civic และ Honda Accord เลยนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ มองหารถขับนะคะ วันนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฝนด้วยนะคะ เราจัดรถเก๋งซีดานสุดหรูฟังก์ชันแน่น ออปชั่นเพียบมาให้พี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่หาอยู่ อยากใช้งานรถทรงสปอร์ตสุดหรูฟังก์ชันแน่น ออปชั่นเพียบ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนมฝนด้วยนะคะ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆคะขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้น ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะของเรานะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักรถเดิมโรงงานไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจก็สามารถสอบถาม inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆคะไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ อยากจะมาออกรถกับน้ำฝนออกรถได้ทุกอาชีพ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนก็สามารถมาออกรถได้แล้วนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร อยากจะมาออกรถก็ออกได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดให้พี่ๆนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นน้องฝนมาได้เลยนะคะพี่คะเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ เรารับประกันโครงสร้างหลักรถเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมก่อนออกรถมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีขัดเคลือบสีให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ และมีบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม่มาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถ Honda นะคะไม่ว่าจะเป็น Civic หรือ Accord ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ คันแรกกันก่อนนะคะสำหรับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าสภาพตัวรถสวยเดิมโรงงาน สวยเดิมป้ายแดงนะคะ เป็นสีบรอนซ์สีบรอนซ์เทานั่นเอง นี่เลยค่ะพี่ๆขาอ่าดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยใส่กิ้งใสสะอาดเลยนะคะด้านหน้าก็จะมาด้วยสัญลักษณ์ Honda อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถและคาดด้วยโครเมียมนะคะ นี่ค่ะหล่อๆเท่ๆทรงสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะยางนะคะ เราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะนี่ค่ะอ่าไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยเนาะสภาพตัวรถสวยนะคะนี่ค่ะอ่ะประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงมาค่ะ นี่ค่ะภายในนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนก่อนอื่นเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดู นี่เห็นไหมเอ่ย เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่พี่ค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงาม รับประกันรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนจ้า ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงเนาะนี่ค่ะเป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะพี่พี่ขานี่ค่ะ อ่าได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่ ไฟตรงนี้ก็ติดไหมอ่าติดค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกด้วยนะคะนี่ค่ะ อ่ะใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ ตัวรถสวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะมั่นใจได้รถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถไม่สวยไม่เอามาขายไม่สวยไม่ไม่เอามาอัดคลิปให้พี่ๆดูแน่นอนจ้า นี่มีปุ่ม Eco Mode Power Mode อะไร เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่มเบรกโฮใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ ที่วางแก้วน้ำอืม สวยจริงไรจริงค่ะพี่ๆนี่เลยอ่ะ ที่ตั้งของที่ใส่ของก็พื้นที่เยอะ นะจ๊ะคอนโทรลด้านหน้าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพสวยปกติเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงแท้จ้า อ่า สวยงามพระรามแปดนะจ๊ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุรับสายวางสาย ฝั่งขวาเป็นปุ่ม cruise control นะจ๊ะ ได้หมดเลยสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวก็ติดจองนะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า มั่นใจได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ๆ อ่า สวยไม่สวย สวยก็จองมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนให้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ให้ส่วนลดไปด้วย ห้าพัน บาทนะจ๊ะ อ่ะพี่ๆ มั่นใจได้เนาะ อ่ะ นี่ค่ะ สวยทุกคันนะคะ เราคัดแต่รถสวยมาให้พี่ๆ เอาไปใช้งานได้พี่ๆ เอาไปขับนะคะ พี่ขา ประมาณนี้เนาะ ภายใน อ่ะ เรามาดูด้านหลังนิดนึง นี่ค่ะ ด้านหลังก็เบาะนะคะ เบาะหนังเหมือนกันเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่น สภาพเบาะสวยเดิมนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่ะ มีที่ อ่า นั่งเด็กด้วยนะคะ มีที่พักแขนด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่เลย เป็นเครื่อง ไอ วี Tech นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ อ่ะ มีกล้องมองหลังมาด้วยเนาะ มีที่วางของตั้งของใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแคบนะคะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนก็สภาพปกตินะจ๊ะ อ่ะ ซีวิกผ่านไป สวยแบบนี้ ใครสนใจติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ประวัติดีฟรีดาวไปเลยค่ะ อ่า คันนี้เนาะ อ่า คันต่อไปค่ะสำหรับเจ้า Honda อีกหนึ่งคันนะคะ Honda Accord นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo คันนี้ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ สภาพตัวรถสวยสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยไหมเอ่ย อ่า สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขามาได้เลยค่ะพี่ๆ สภาพหล่อๆแบบนี้นะคะ มั่นใจได้นะจ๊ะ นี่คันนี้ราคาเบาๆนะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวได้เหมือนกันเลย หรือถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะดาวได้ไหมได้ค่ะ ค่างวดก็จะลดลง แต่คันนี้ถ้าฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะคะ พี่ขาอันนี้เลยหล่อๆเท่ๆนะจ๊ะ Honda Accord อยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ใส่กิ้งใส่สะอาดไฟ แอล อี ดี เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันดีกว่าว่าสวยไหม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง อ่า นี่ค่ะพี่ๆ เรียบหรูดูดีบอกเลยว่ารถผู้ดีสุดๆเลยนะคะพี่ขาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่ม eco mode ปุ่มสปอร์ตอะไรมีมาให้ครบเด้อ อ่า คันนี้ภายในนะคะ ให้เห็นชัดๆเป็นสี two-tone นะจ๊ะ เบาะเป็นสีครีมนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นได้กุญแจไปสองดอก อ่า สภาพสวยๆ นี่เลย เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานเดิมนะคะ นี่ค่ะพี่ๆ สวยไหมเอ่ย คอนโทรลด้านหน้าก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยฉีกอะไรเลยนะคะ สภาพสวยมากค่ะพี่ๆขาอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง นี่ค่ะ ด้านหลังก็มีช่องแอร์อะไรมาให้สองช่องนะคะ นี่ค่ะ นะ เบาะหนังนะจ๊ะ สีครีมนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ สภาพเบาะสวยงามนะคะ อ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันรถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะจ๊ะพี่จ๋า สภาพตัวรถสวยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่พี่ๆอ่านี่เลยอ่าภายในก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Accord มันก็จะกว้างๆนะคะ กว้างนั่งได้เยอะนั่งได้หลายคนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูบั้นท้ายกันนิดนึงค่ะนี่ค่ะ นี่บั้นท้ายก็ Accord นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู กดเปิดได้เลยนะ นี่ค่ะ อ่ะ กว้างขวางมาก อันนี้ก็คือสงสัยกันไหม อันนี้สามารถพับเบาะได้นะคะ เบาะด้านหลังตรงนี้ข้างในเนี่ยอ่าสามารถพับลงไปนอนได้เลยนะคะ พี่ขาแล้วก็เอ่อมาหยิบของได้อะไรได้นะคะ พิเศษสุดๆเลยคันนี้นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้า แอคคอร์ด นะคะน้ำฝนก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลย สภาพตัวรถสวยเดิมนะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า รถของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้มากกว่า สามร้อย จุดนะคะ พี่ๆขาอ่ะโทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเบอร์นี้เบอร์สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยทักมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะ รูปภาพเพิ่มเติมได้สอบถามอาชีพอายุอะไรได้หมดเลยนะคะพี่ๆคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน ติดต่อน้องฝนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ